ทางนี้ทางนี้
เอาไปต่อได้ตรงนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
จะขายแล้วป้าเนี่ยมา ปั้นก็มาสิ
แข็งแรง
วันนี้ปั้น
เยอะเยอะ เยอะ ผมหมดนะ รู้ตัว ไม่บอกว่าแฟนบอกว่าหาใหม่ ถ้าจะเอาอ่ะ ตอนนี้คนเราหล่อไม่ นะคนเราหล่อไม่ได้เพราะแก่แล้วได้เลย ไปครับไป
ลงไปแล้วไปแล้วมา
นี่มา เด็กน้อยแล้ว เยอะเรียกผมก็ได้นะ เรียก นี่นะ
ต้องเลือก ไปงาน
ปั้น
ไปก็ไม่ได้ไปเราก็ใจอ่อน ต้องไม่ว่า เขาถึงต้องมี
นั่งเป็นตับตรงนั้นถ่ายรูปเลยด้วยกัน นั่งเป็นตับตรงนั้น เอาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวไม่ได้ เอาไปเป็นลูกเป็นหลานมานั่งตรงนี้ ไม่กินอะไรเหรอ เอาแม่ไปนั่งโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เหลือเนี่ย
เอาไปใส่จานหลังบ้านนะลูก เอาแม่ไปนั่งตรงโน้นไป บอกให้ลุก บอกให้ลุกขึ้นได้แล้ว เอาสาวน้อยไปกินข้าวหน่อย
เพราะว่า ตอนที่ไปถามเพื่อนพี่อ่ะ แม่งก็แบบ เออ โอน เข้าใจป่ะ ไม่พออ่ะ มีไหมล่ะ คือเขาไม่ได้เอาเงินเดือนอะไร
แม่นั่งเลยจะได้หาข้าว
เข้าใจนะฝึกงานแบบเรียนจบอ่ะ
ได้ตักข้าวมาให้ ไม่เอาข้าวนะ
ไม่แต่ผม เขาเรียนมา
ก็รีบมา หน่อยก็เร่ง มาถึงเป็นป่านนี้
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนเลย เลยเท่าไหร่นะ
มีคุณหญิงมาซื้อเข้าวังไปแล้ว ก็มาถึงบ้านเลย
อย่าถ่ายดิมัน เดี๋ยวจะรู้ว่าเอามือหยิบอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออก อ๋อมือหยิบไม่ดีเนาะโอเคใช่ใช่ใช่ลืมไป
ซื้อแป้งมาทำไอ้นี่กินดีกว่าไทยญี่ปุ่น
เอาเวลาไหนมาก็สาย อร่อยมากๆไม่มีข้าวของจะกินไม่ใช่หรอ อะไร มันจะห่อกลับบ้าน
เอาไม่ได้หวัดดีอะ
สวัสดีพี่ดาว
เนี่ย ไม่มีต้องห่อเลยห่อตัวนี้กลับบ้าน ปอเปี๊ยะอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
ซื้อแป้งมาทำไอ้นี่กินดีกว่าไทยญี่ปุ่น
เอาเวลาไหนมาก็สาย อร่อยมากๆไม่มีข้าวของจะกินไม่ใช่หรอ อะไร มันจะห่อกลับบ้าน
เอาไม่ได้หวัดดีอะ
สวัสดีพี่ดาว
เนี่ย ไม่มีต้องห่อเลยห่อตัวนี้กลับบ้าน ปอเปี๊ยะอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
ด้านนี้ด้านนี้
ยังไม่ได้ไหว้คุณย่าเลยอ่ะ
ก็ไปไหว้ซะสิ
พ่ออยู่ไหนอะพวงมาลัยอยู่ข้างบน
ก็พ่ออยู่ข้างนอกก็ไปหาสิ
เดี๋ยวไปฉีด เอาโดน
ไม่เอาไปใหญ่ อันนี้เพิ่งซื้อ ตอนนั้นมันตั้งไม่ได้เตา
เนี่ย แต่ที่ไปไหว้ป้าไม่ได้ซื้อพวงมาลัยมา
เข้าท่า
ปล่อยเลยทำเอง
เข้าท่า
ปีที่แล้วก็ไป
ทำไปแล้ว
นี่แหละ
เดี๋ยวมานั่งนี่ลูกเปิดให้ด้วย มาก่อนลูกมาก่อน เขาถ่ายรูปอยู่ นั่งข้างป้าดาลูก เรียบร้อย หมดไหมลูก
ดีไม่ดีเนี่ย
เย้
คุยว่ารุ่นนี้ใช่ป่ะ รุ่นนี้ที่ว่า แสนกว่าเลยรุ่นแสนกว่าผมไม่ครบคนเลยนะเนี่ยว่ารุ่นแสนกว่าแสนกว่าเนี่ย แสนกว่ามันใหม่ๆนะแล้วเลยโยนให้พ่อเลย มันไม่เห็นเลย ไม่เห็น หัวฟังเด็ดกล่อง
แล้วอันแสนกว่านะ
ไม่รู้ไม่มีขายต่อมาได้ป่ะ ลองเข้าปี
ไม่ทำงาน
ไม่ตรงนี้
หายากนะเนี่ยตระกูลเนี่ย เหลือแค่เนี้ย
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เดี๋ยว พัน
ยังไม่รู้เลยใครจะจับฉลากไปก่อน
เดี๋ยวถึงพันเลยก่อน หายากก่อน
ไปตามคิวแล้วกันนะ
เนี่ยสามคนยังไม่รู้เลยนะใครจะจับฉลากก่อน
พี่น้องสองคนนี่ตามคิว ค่อยไล่ค่อยไล่เถอะอย่าไปแซงคิวก็เลย
ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ตรงนี้เราใส่มาไม่ได้เลย ไทยไม่ต้องเอาไปเขานอกมันก็ เจ้าโอ๋ก็ซื้อให้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใส่คนไทยต้องรักกันนะ ซื้อเป็นฝาแฝดเลย ได้ซื้อแม่จากเลยด้วยนะตัว
เอาโทษเดี๋ยว ตาคนถ่ายก็มองไม่เห็นนี่
มองไปเอา
ก่อน
อ๋ออยู่ก่อน
เดี๋ยวจะไปเที่ยว ไปดู
ไปดูอะไร ไปด้วยเหรอ คอนเสิร์ต นี่เขาก็ชอบว่าไม่รู้
ทำไมอ่ะ
นะ
ไม่ได้
ไปดูประชุมป่ะเนี่ย
มาทุกปี
หน่อยไปด้วย
เหลือใบ 5ใบสุดท้ายพอดี
โอ้นั่งโน่นเลยประตูหลังเลยมั้ง
สี่
ที่ไหน
เนี่ยหนูก็ใส่ซอง
พารากอน
ใส่ซองให้เขาใส่ซองแม่อยู่ที่แม่
เมืองทอง อิมแพคเนี่ย
ไปก็ไปเจอ
ก็จากนี้ไปไม่ไกล
ลืมนะป๊อกซื้อทั้งบล็อกเลยนะ ซื้อให้พี่ทั้งบล็อกเลย
เอามาก่อน ดูให้ดีนะเดี๋ยวบางทีไปพารากอน
เอาวางคนเดียว
อันนี้ของน้องแป้งเหรอ เนี่ย
อาจารย์
เนี่ย
ใช่
เฮ้ยหมดเลย
เอาไว้ก่อน
พอแล้วหลายรูปแล้ว มันหลายกล้องเวียนหัว
ตอนนี้แข็งแรงดีเนี่ยเราอ่ะตอนนั้นไม่มี
ตอนนั้นจะตาย
เดี๋ยวเมื่อไหร่อะไม่ต่อ
64กว่า
ไล่
โอ้ยแล้ว64เองเพชรลา
แล้วของน้ำอะไรอ่ะ
สวยมากๆเลย
ไป
ทำไงถึงจะได้ลายเซ็น
แล้วพี่เอาว่าเหมือนนักเปียมาชลา ว่าเหมือนนักเปีย
ใครๆว่าผม เขาเรียกหมดแล้ว เรื่องกูจะไล่แล้ว บอกว่าตอนนั้นมันไม่ไล่นะมาไล่ตอนนี้ใครจะเอาอ่ะ ไล่ผมก็จะเอาอย่างเงี้ยใครจะเอา
เอารูป
พี่เพนหนูไปแล้วพี่เพน
ไป
พี่นา สวัสดี
ถ่ายรูป
นี่แหละคนอวยพรไปหลายโลกด้วย โลกเยอะๆเนี่ยโลกเดียว
ใส่แล้ว
ให้อยู่100 ปี
อู่น้อยไปนอน
นี่
เอาวิดีโอเหรอ ไม่เอาเนี่ย
งั้นเอาบอมนะคะ
ตอนนี้พี่ทำให้
ค่ะ
คนทำอะไร
เรา
เด็กก็ไปเจอที่อิมแพคตอนเย็น ที่ทองดำ
ใครไปเจอที่ตอนเย็น
เดี๋ยวมันก็ไม่มี มีไหมมีใครก็เดี๋ยวหนูจะไปกับฮัลโหล
มันจะมีน่องไก่ยังขาย
ไม่ขายครับผม แม่ป้าหน่อยได้ แล้วแม่เล่นที่เอามาแม่ให้ป้าหน่อย
ใช่ยาขายยา
แล้วแม่มีต้นฉบับอยู่
ยืมใส่จ้องบอกไว้5 บาท
อ๋อ
ชาติ
อันนี้น่าจะมามีนี่ก็จะเอา
แยะโรตี ปอเปี๊ยะ
หลานหน่อย
เป็นเอาปอเปี๊ยะ
ขอให้ประสบโชคดี
เรียนเรื่องจะจบ
ใครกันบ้างเนี่ยมองหน้าผ่านไปผ่านมาแนะนำตัวกันหน่อย
จูนไง
ลูกใคร ลูกของนุชชื่ออะไร ชื่อน้องมะนาวอ่ะโอ้ยโตแล้วนะน่ะ
ถามว่าบัวลอย
นี่น้องมะนาวไปถ่ายรูปด้วยกัน
อันนี้ต้องใช้แฟลช
เล็ก ลูกของนุชเหรอ
มองไม่เห็น
อ๋อแล้วคนไหนนุช
ไฟไม่มีไฟมีไหมไฟอ๋อนุชอยู่นู่น
ไปจุดเลยไหมน้องมะนาวเหรอ
เพื่อนแม่สามลัง
ไหนไหนเลยแม่
สามลัง
โอ้โตแล้วนะกี่ขวบแล้วลูก เหรอโอ้น่ารักเห็นตั้งแต่เล็ก
ไปหาป้านา
สวยไปอุ้มเขา
ไปโดดน้ำแน่น่ะ
ไปถ่ายรูปด้วยกัน
มันจะหมดแล้วจะร้อยจะร้อย ของเก่ายังอยู่แต่ว่ามันจะ
บ้านนะ
น่ารักนะ
หันมาทางนี้
แล้ว
น้องมะนาว
เดี๋ยวขอ หนึ่งมีนะไม่แล้ว
เอารูปเหลนมาก
หนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งมิลแล้วนี่
ครับ
แล้วกันไม่ได้ก่อนที่หนึ่ง
มาแม่โอ้ลูกหลานทั้งนั้นนะเนี่ย
เราพร้อมกัน
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่อ่านประวัติเลย
สาหร่ายยำส้มชมพู
ส่งให้ตัวแทนส่งให้พี่สาวพี่คนโต
แล้วแม่
ตัวแทนส่งให้แล้วตัวแทนด้วย ส่งให้ย่าแล้วกล่าว ไม่ ขอให้ย่าแล้วก็ ย่าฟังหน่อยฟังหน่อย
ป้านาคนไหนหนึ่งไทยเนี่ย อ๋อนี่หนึ่งนะ เห็นตั้งแต่เล็กๆอ่ะ ไปไฟเปย์นะ